ลบลบ เครื่องส่ง Fm อย่างง่ายครับ ก็ใช้อุปกรณ์น้อยชิ้นนะครับ แล้วก็ใช้ ที อาร์ หนึ่งตัว แล้วก็พันคอยด้วยแกนประมาณ ห้า มิลก็เดี๋ยวมาทดสอบกันเลย ก็ใช้ฐานเก่านะครับ ความถี่ที่ส่งก็ประมาณ แปดสิบแปด เมกะเฮิรตซ์จนถึง หนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับ ก็ผมจะใช้วิทยุสื่อสารครับ ของผมมันสามารถรับ เอ เอ็ม ได้ เดี๋ยวผมจะจูนหาช่อง เดี๋ยวผมจะทดสอบโดยการเปิดเพลงจากโทรศัพท์แล้วก็ใช้ไมค์ของเครื่องส่ง เอ เอ็ม เป็นตัวรับ อ่า แล้วผมจะใช้วิทยุสื่อสารมารับสัญญาณ ขอหาช่องแป๊บหนึ่ง อ่า เจอแล้วครับ ช่องสัญญาณ ก็ เก้าสิบสามจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ เดี๋ยวผมจะนำไมค์ ไปจ่อที่ลำโพง